นางแบบ
เอลซ่า เอลซ่า
อายุบูมีอัพเอฟเอฟ วันนี้เขาแต่งตัวธีมเอลซ่าเห็นไหมมีปีกด้วยมีปีก
เนี่ยเป็นไงพี่หนูเก่งไหมพี่
เก่งมากเลยเอลซ่า
เนี่ยยืนโพสก่อนนะพี่ถ่ายเยอะๆเลยหนูยืนโพสก่อน
โอ้ยน่ารักจังเลย
หนูไม่เป็นเอลซ่าอยู่แล้วหนูเก่ง
อายุทูมี ไอเอฟ ยูทูมีเอฟเอฟ
ถ่ายเลย
เดินเดินแบบ
ไปโชว์ต่อไปแล้วพี่
เดินไปเลย ผู้แข่งขันกำลังจะพาสู่รับรางวัลไก่ อายุทูมี เอฟ
มองกล้อง
ยูทูมี
ถ่ายหนูเลยพี่
คนดังอายุทูมี
มองกล้องมองกล้อง มองกล้องก่อน
action ก่อนลูก action action หันมา action ลูก
รูปอะไรนะ
action
Foremost ไปถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวหนูมองกล้องก่อน
action อายุทู
เฉยเดี๋ยวหนูย้ายที่หนูยืนได้อัตโนมัติ
มีโบมีโบน่ารักเลยน่ารักอายุดู อันเอฟ อายุดูมี
หนูจะไปไหน
อายุดูมี
หนูนั่งแล้ว
โพสก่อนโพสรูปโอเคโพสให้คนถ่าย
หนูพูด
อายุมี เอฟเอฟ อายุดูมี
อันนี้เป็นนางแบบชื่อดังนะนางแบบคนใหม่
นางแบบคนใหม่เพิ่งประกวดมาทีเดียวดังลวด เอา ชื่อว่า เด็กตุ๊ดบรรณแอล เด็กตุ๊ดบรรณแอล นามสกุลวงทิพพันธ์ ไปดู